สวัสดีครับพบกับในส่วนของการรีวิว วันนี้ก็ยังคงจะเป็น ตุ๊กตา เทพๆกันอีกแล้วนะครับผมแต่อันนี้ไม่เทพแล้วผมว่ามันเป็นปีศาจมากกว่านะครับตุ๊กตาปีศาจแต่เป็นปีศาจอะไร เดี๋ยวนะผมควานหาของเจ้าตัวนี้นี่ครับผม ปีศาจแมวเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าเฉาก๊วยนะครับผมนี่เจ้าเฉาก๊วยเดี๋ยวผมหาวิธีการเปิดสวิตช์ของเจ้าเฉาก๊วยกันก่อนอยู่ด้านหลังกันนะครับแม่อยู่ด้านหลังเปิดสวิตช์กันสักนิดนึง นิดนึงนะครับเพื่อนๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดแล้วปึ๊บอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหถ้าอยู่บนพื้นนะครับถ้าอยู่บนพื้นเจ้าตัวนี้จะกลิ้งไปกลิ้งมาทันทีพร้อมกับการหัวเราะแบบปีศาจกันเลยนะครับผมโอ้โห โอ้โหเนี่ยถ้าผมปล่อยลงที่พื้นปุ๊บเขาจะกลิ้งโอ้ยโอ้โหเซ็นเซอร์เขาจับได้ไวมากเลยนะครับเจ้าตัวนี้มันเป็นแมวปีศาจเฉาก๊วยครับมันจะกลิ้งไปกลิ้งมานะครับแต่ตอนนี้พอดีผมไม่มีใครถ่ายวิดีโอให้ก็เลยต้องจับไว้บนมือเนี่ยเพื่อให้เขา หมุนไปหมุนมาเอาเองนะครับผมว้ายเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแล้วพอแล้วดีกว่านะไปกันก่อนดีกว่ากับตุ๊กตาปีศาจตัวนี้ตุ๊กตาเฉาก๊วยแมวปีศาจนะครับผมไปกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ้าใครต้องการฟังคำอธิบายนะครับเดี๋ยวผมจะขออธิบายทีหนึ่งหลังจากที่ผมปิดเจ้าตัวนี้ได้ก่อนนะโอเคผมต้องปิดก่อนแล้วไม่ไหวนะครับเพื่อนๆเจ้าแมวตัวนี้อ่ะปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแมวไม่ใช่เทพแล้วตัวนี้ปีศาจชัดๆเลยครับเฉาก๊วยเป็นแมวปีศาจนะครับเขาจะอาศัยหลักการหมุนของหางตรงเนี้ยเมื่อเซ็นเซอร์ถูกกระตุ้นการทำงานด้วยการสัมผัสหรือด้วยการแค่ไปแตะหรือมีอะไรกระแทกพื้นที่ที่เราอยู่เขาก็จะกลิ้งอยู่บนพื้นปลุบปรับไปปุ๊บปรับมานะครับแต่ว่าเนื่องด้วยผมไม่มีใครถ่ายวิดีโอให้เนาะก็เลยอาจจะต้องจับหางแล้ว เขาก็จะหมุนไปตามเนี่ยนะครับแต่จริงๆเขาจะกลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งมากลิ้งไปหมุนไปหมุนมาอย่างนี้นะครับไปก่อนดีกว่าครับตุ๊กตาแมวปีศาจตัวนี้เฉาก๊วยไม่เทพแล้วไม่เทพแล้วไม่เทพแต่เป็นปีศาจนะครับ
นี่คือการรีวิวนี่คือการแกะ
ก็ของเล่นใหม่ชิ้นหนึ่งของผมเนาะไปก่อนดีกว่าจะมีอะไรติดตามกันได้กับเทพหรือปีศาจกันสวัสดีครับ
ใน
ตึ๊ด